สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชค อาจารย์มีแนวทางชุด 2 ตัวมาให้ทั้งหมด 4 ชุดนะครับ ก็จะมี 53 72 32 แล้วก็ 42 53 72 32 42 ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ ก็สามารถกันได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยทุกท่าน แนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชค ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลล่างแบบเต็มของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ ไม่มี 46 ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น 47 ทุกท่านผิดไปแต้มเดียว 2 งวดหลังสุดมีเข้าแล้วก็มีหลุด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 1/10 2566 ล่างแบบเต็มของอาจารย์มี 02 03 04 45 42 48 แล้วก็ 49 06 09 ทุกท่าน แนวทางของแอดแสงเดือนนะครับ ถัดมาจะเป็นข้อมูลบนชุดเต็มของแอดคาน อาจารย์มีแนวทางมาให้ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเอา ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลล่างเน้นๆ 16 ชุดกำลังดี ของแอดลือลั่นสนั่นเมืองทุกท่าน วันที่ก็จะอยู่ด้านบน ใบนี้ 16 ชุดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดหวังทุกท่าน ใบนี้อาจารย์คัดมาให้เหลือ 4 ชุดนะครับ ก็จะเหลือ 11 61 13 แล้วก็ 63 11 61 13 แล้วก็ 63 ที่ผมลงไปให้ก่อนหน้านั้นจะมีอยู่ 6 ชุดนะครับ ตามนี้แนวทางของแอดหวัง ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเอื้อยหลานะครับ ใบนี้อาจารย์ให้แนวทางเม็ดเดียวมา บอกว่ารูด 3 เม็ดเดียวของอาจารย์ได้ 03 ทุกท่าน 03 ไปเก่งไปลุ้นดู 03 จะไปบนหรือว่าจะลงล่าง อย่าลืมตีตัวไปกลับด้วยนะครับ ถัดมาใบนี้จะเป็นข้อมูลของแอดชลดานะครับ ชุดเน้นน่าจะอยู่ที่นี่ ข้อมูลที่อาจารย์ให้มาก็จะมีชุด 3 ตัว ทั้งหมด 4 ชุดทุกท่าน 461 467 477 466 2 ตัวก็จะมี 61 67 66 แล้วก็ 77 นะครับ แนวทางข้อมูลของแอดชลดานะครับ วันที่อยู่ด้านบนเนาะ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนล่างของแอดนางฟ้า อาจารย์บอกว่ารูด 2 กับ 7 เลขวินของอาจารย์ก็มี 2 7 8 1 3 เลขชุด 2 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง ก็จะมี 2 1 2 2 2 3 7 1 7 2 7 3 แล้วก็ 8 1 8 2 8 3 นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดครับ งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบนี้ มาลุ้นกันแนวทางของอาจารย์จะกลับมาเดินต่อไหม แนวทางของแอดนางฟ้า ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเป็นข้อมูลของแอดกลมนะครับ3ตำบลตรงโต๊ด อาจารย์มีแนวทางมาให้คัดเหลือ 6 ชุด มี 106 369 แล้วก็ 967 นะครับ อีก 3 ชุดก็ 269 469 905 มาต่อกันที่แนวทางของแอดวิษณุนะครับ วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกท่านเล็กๆอยู่ตรงนี้ 1/10/2566 อาจารย์บอกว่าเด่น 4 ชุด 2 ตัวแถวบนสุดนะครับ ก็จะมี 47 67 07 06 แล้วก็ 40 ชุดเน้นของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างนะครับ ชุดเน้นของอาจารย์มี 47 เป็นชุด 2 ตัว ชุด 3 ตัวได้ 6 4 7 ด้านล่างสุดเลขเด่น 4 ตัวตรงนี้เป็นเลขวินของอาจารย์ ก็จะมี 0647 ทุกท่าน แนวทางข้อมูลของแอดวิษณุ ถัดมาใครรอข้อมูลคู่เด่นคู่โต๊ด ของแอดกุ้งมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี 12 ตรงๆแล้วก็มี 46 ด้วยทุกท่าน 2 งวดหลังสุดก็จะประมาณนี้ครับ แคปหน้าจอได้เรียงดูได้เพิ่มเติมเนาะ งวดใหม่ก็คือใบนี้ 1/10 2566 เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน เด่นคู่โต๊ด3ตัวหาใส่อีกตัว แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามนั้น สามารถเก่งได้หมดเลยนะครับทั้งบนทั้งล่าง แค่แนวทางนะคะ 1/10 ลงชื่อแอดกุ้งทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของบัวคำศรีนะครับบัวคำศรี ชุด3ตัวของอาจารย์ได้861กับ913 2ตัวมี611302แล้วก็08สำหรับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดดังเม็ดทราย สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับแนวทางสอนอบน มัดรวมกันแล้วได้คู่โต๊ดตามนั้นเลยทุกท่าน 06 07 08 16 17 18 26 27 28 แล้วก็ 96 97 98 นะครับ เอาข้อมูลคู่โต๊ดของอาจารย์ไปแล้วก็เอาข้อมูลชุดนี้ของอาจารย์ไปด้วย ใครรอข้อมูลชุดนี้ของอาจารย์มาแล้วนะครับวิ่งบนมาพร้อมกับ ชุดโต๊ด3ตัว เข้าติดต่อกันมาแล้ว3งวดผมลงให้ทั้งหมดเลยนะครับ งวดล่าสุดทุกท่านงวดที่ผ่านมาวิ่งบนของอาจารย์มีเลข8ที่เข้า แล้วก็ข้อมูลชุดโต๊ดของอาจารย์ก็มี128นะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน แนวทางวิ่งบนของอาจารย์งวดใหม่ได้678นะครับ678อยู่ในส่วนตรงนี้ ได้ตัวเดิมนะครับได้ตัวเดิม ชุดที่เด่น8ก็จะอยู่ด้านบนนะครับแคปหน้าจอเอาทุกท่าน แล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้เนาะ ชอบเลขเด่นตัวไหน ก็ลองนำเลขชุด3ตัวของอาจารย์ไปพิจารณาเพิ่มเติมได้ แนวทางข้อมูลของแอดดังเม็ดทราย ถัดมาครับก็จะเป็นแนวทางของแอดย่ออินเตอร์ใบนี้เป็นแนวทางสรุปบนนะครับสรุปบนล่าง ขออนุญาตขยายในส่วนด้านบนก่อนเลย1ตุลาคม 2566 อาจารย์บอกว่าบน 5 กับ 0 วิ่ง 5 ชุด 3 ตัวของอาจารย์ก็มี 005 015 025 2 ตัวก็มี 05 15 25 ตรงนี้เป็นข้อมูลชุดกันนะครับ 505 กับ 55 ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลล่าง ล่าง 7 กับ 9 วิ่ง 7 ชุดล่างของอาจารย์มี 71 73 76 กัน 96 ชุดฟันอยู่ด้านล่างสุดนะครับ 3 ตัวอาจารย์ฟันมาที่ 0 2 5 2 ตัวก็มี 25 ล่าง 71 รวยๆ ตามนี้ทุกท่านใครถามหาแอดย่ออินเตอร์ แคปหน้าจอให้ไวครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาข้อมูลบนของอาจารย์หลุดไปนะครับ ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์เข้าแต่เลขเด่น เลขเด่นของอาจารย์หนึ่งในนั้นมีเลข 4 เลขชุดหลุดไปทุกท่านไม่มี 46 ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น 47 3 งวดหลังสุดไล่เลียงดูได้นะครับ ตามนั้นเลย งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ข้อมูลบนของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบน เด่นบนของอาจารย์ได้ 1 กับ 7 ชุด 2 ตัวให้มา 8 เน้นมา 4 ชุดเน้นก็มี 2 7 6 0 6 1 6 7 ชุด 3 ตัวให้มา 4 ชุดนะครับ ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลล่าง ข้อมูลล่างของอาจารย์ให้เด่นมาที่ 5 กับ 9 เลขชุด 2 ตัวให้มา 8 เน้นมา 4 ชุดเน้นก็มี 0 5 5 0 9 0 แล้วก็ 94 ตามนี้ครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มของอาจารย์เสือสั่งฟ้า ชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 5 7 7 9 4 7 6 5 3 ตัวก็มี 5 7 9 5 7 4 แล้วก็ 7 6 5 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางรูปแบบนี้นะครับ ชุด 3 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะมี 7 9 5 1 9 7 8 9 3 2 ตัวบนล่างมี 9 5 9 7 9 3 6 9 เน้นหนักๆไปที่ 95 มาต่อกันที่แนวทางคนมาหาเฮงนะครับ เป็นข้อมูล 3 ตัวโต๊ด อาจารย์มีแนวทางมาให้ 6 ชุดทุกท่าน 1 ตุลาคม 66 ก็จะประมาณนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ